สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเสียงกระซิบของวิญญาณ พอดแคสต์ที่เราจะพาคุณไปรับฟังเรื่องเล่า ผี วิญญาณ ตำนานลี้ลับที่หลายคนไม่กล้าเล่า หลายคนไม่กล้าฟัง แต่เรากล้าหยิบมาคุยกันแบบสดๆ หลอนๆ ทุกสัปดาห์ครับ วันนี้พี่มีเรื่องราวสุดพิเศษมานำเสนอ มันไม่ใช่แค่เรื่องผีธรรมดาธรรมดา แต่เป็นตำนานที่ฝังอยู่ใต้ดินจริง ๆ ว่ากันว่าลานหนึ่งในป่าทางภาคเหนือของไทย เคยเป็นลานประหารนักโทษที่เกี่ยวกับไสยศาสตร์ การทำคุณไสยและสิ่งที่รัฐโบราณไม่ยอมรับ ไม่มีการจารึก ไม่มีประวัติศาสตร์บันทึก ไม่มีแม้แต่ชื่อในแผนที่ แต่ที่นั่นกลับมีเสียง มีเงา และมีคำสาปที่ส่งต่อกันมาแบบไม่เป็นลายลักษณ์อักษร เรื่องนี้มีตัวละครหลักอยู่สองคนคืออาจารย์ภาค นักโบราณคดีสายตรง จนบังเอิญได้รับข้อมูลบางอย่างจากชาวบ้าน จนตัดสินใจออกเดินทางไปสำรวจลึกเข้าไปในป่าพร้อมกับขวัญ นักศึกษาฝึกงานสาวที่ดูเหมือนจะมีบางอย่างเชื่อมโยงกับสถานที่นั้นโดยไม่รู้ตัว เสียงวิญญาณ การขุดค้น โซ่ตรวน สมุดที่เขียนด้วยหมึกวิญญาณ และการเสียสละด้วยเลือดจริง ๆ คือสิ่งที่รออยู่ในเรื่องนี้ และวันนี้เราจะมาคุยกันแบบเต็มๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ ตั้งแต่ต้นจนจบว่า อะไรทำให้ลานสังเวยนี้ยังคงมีเสียงมาจนถึงทุกวันนี้ พร้อมแล้ว เชิญน้องมินมาเปิดไมค์เลยครับ
โอ้แค่เกริ่นก็ขนลุกแล้วอะพี่กรณ์คือหนูขอบอกเลยว่าเรื่องนี้หนูอ่านแล้ววางไม่ลงจริงๆค่ะ มันไม่ได้แค่หลอนนะ แต่มันมีความเจ็บปวด มีความรู้สึกที่ลึกกว่าผีแบบที่เราเคยได้ยินน่ะ คือมันเปิดหัวมาด้วยความสงสัยธรรมดาแบบนักโบราณคดีเลยใช่ไหมคะ แต่ยิ่งขุดยิ่งลึกคือ ไม่ใช่แค่ดินที่ถูกขุด แต่วิญญาณก็ถูกขุดขึ้นมาด้วยอะหนูอยากให้พี่เล่าได้ฟังตั้งแต่จุดที่อาจารย์ภาคเขารู้ว่ามีลานนี้อยู่อะมันเริ่มยังไงล่ะคะ
ดีเลยครับ นี่แหละจุดเริ่มต้นของคำว่าเสียงกระซิบที่แท้จริง คืออาจารย์ภาคเขาไปบังเอิญเจอกับตาแก่คนหนึ่งในหมู่บ้านเล็ก ๆ ที่ไม่มีใครพูดถึงเรื่องลานประหารนั่นเลย แต่ตาคนนั้นเล่าว่าเคยมีเสียงกรีดร้องจากใต้ดิน ตอนที่เขาเดินตัดป่าในคืนหนึ่ง อาจารย์ก็เลยขุดหาข้อมูล ยิ่งหายิ่งเจอแต่เอกสารที่หาย ไม่มีแผนที่ไม่มีชื่อในทะเบียนประวัติศาสตร์ และยิ่งไม่มีคนยอมพูดยิ่งทำให้เขาต้องไปให้ได้ครับ แล้วเขาก็ชวนน้องขวัญนักศึกษาฝึกงานสาวที่พอมีเซนส์เรื่องลี้ลับติดไปด้วย
พอไปถึงนี่คือโหหนูจำได้เลยว่าแค่ลาน มันก็รู้สึกหลอนแล้วอะพี่กรณ์มันไม่มีอะไรเลยนอกจากไม้สามต้นขึ้นกลางลาน แล้วมีซากเหมือนโซ่เก่าๆฝังอยู่ในดิน มองดูเผินๆเหมือนไม่มีอะไร แต่พอขวัญเขาไปสัมผัสนะ เสียงเลยอะมาเลยจ้ะ เสียงร้อง เสียงกระซิบ เสียงคล้ายโซ่ลากพื้นคือหลอนยันตับอะ
ใช่และที่พีคคือตอนกลางคืนครับ คือเหมือนทั้งลานมันกลายเป็นห้องฟังคำสารภาพของวิญญาณน่ะ มีทั้งเสียงเด็กผู้หญิง เสียงผู้หญิงแก่ เสียงผู้ชายที่เหมือนโดนบีบคอ แล้วพอเช้ามา กลางลานมีลายมือเขียนเป็นคำสารภาพ ทั้งๆที่ไม่มีใครจับปากกาเลยนะครับ
โห พูดแล้วก็ขนลุกอีกรอบอะหนูจำได้ว่ามาลัยเป็นชื่อหนึ่งที่เขียนขึ้นในสมุดใช่ไหมคะ มาลัยเป็นหญิงสาวที่ถูกตราหน้าว่าเป็นคนใช้ไสยศาสตร์ ทั้งที่เธอแค่รักษาคนด้วยวิธีพื้นบ้าน แล้วโดนจับไปสังเวยในพิธีที่ไม่มีแม้จะพระเจ้ารับรู้อะ คือเจ็บอะไม่ใช่แค่หลอนอะ
ถูกต้องครับ แล้วมันยิ่งหนักตอนที่อาจารย์ภาคเริ่มฝันถึงเธอทุกคืน ในฝันคือเขายืนดูอยู่ตอนมาลัยโดนประหาร แล้วเขาก็ไม่พูดอะไรไม่ห้ามไม่ช่วย จนเขาเริ่มสงสัยว่าเขาเคยอยู่ตรงนั้นมาก่อน
ใช่ แล้วคือพอเข้าสู่ช่วงกลางเรื่อง หนูก็แทบไม่กล้าหยิบสมุดขึ้นมาอ่านเลยอะพอคำพูดแต่ละคำที่ปรากฏในสมุด มันเหมือนมีคนพูดอยู่ข้างหูจริงๆอะ มันเจ็บ มันโกรธ มันเศร้า แล้วมันอาฆาตแบบที่ไม่ได้อยากให้ใครอโหสิกรรมด้วยซ้ำอะ
แล้วเรื่องก็ไปถึงจุดแตกหักตอนที่เลือดต้องมาแลกเสียงครับ อาจารย์ภาคใช้เลือดตัวเองหยดลงกลางลานเพื่อเปิดพิธีกรรมที่เก่ากว่าสิ่งใด และนั่นคือจุดที่ทุกเสียงดังขึ้นพร้อมกันหมด เหมือนกับว่าทุกวิญญาณที่เคยถูกเงียบไว้ได้ลุกขึ้นมาพูดกันหมด
แล้วไม่ใช่แค่พูดนะพี่ แต่มันคือคำสารภาพที่โลกไม่เคยได้ยิน ใครฆ่าเขา ทำไมเขาถึงตาย ทำไมพวกเขาถึงยังอยู่ที่ลานนี้ คือหนูฟังแล้วน้ำตาไหลเลยอะแบบ เขาไม่ได้อยากหลอก แค่เขาไม่อยากถูกลืม
และนั่นแหละครับ จุดสำคัญของเรื่องนี้เลยคำสาปที่แท้จริงไม่ใช่การหลอกหลอน แต่คือการถูกลืม และเรื่องก็จบแบบที่ทุกเสียงสงบ แต่บรรยากาศยังคงน่ากลัวอยู่ เหมือนมีใครสักคนยังรอให้เราฟังต่อไป
เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องผี แต่มันเป็นเรื่องความจริงที่ถูกกลบ ใครที่ยังไม่เคยฟังแบบเต็มๆทุกตอนหนูบอกเลยว่าต้องไปฟังให้ครบค่ะ ฟังแล้วอาจจะกลัว แต่มันคือความกลัวที่ทำให้เราเข้าใจวิญญาณมากขึ้น
ใครอยากฟังแบบเต็มทุกตอนนะครับ กดที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ได้เลยครับ และถ้าคุณชอบเรื่องแบบนี้ อยากให้เรานำเรื่องจริง เรื่องเล่า หรือพอดแคสต์แนวผีแบบลี้ลับ แต่มีเนื้อหาหนักแน่นแบบนี้มาอีก อย่าลืมกดติดตามช่องเสียงกระซิบของวิญญาณ กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดตอนใหม่ที่จะทำให้คุณขนลุกแบบลึกถึงวิญญาณแน่นอน
แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องหลอนครั้งหน้า ที่เสียงกระซิบของวิญญาณค่ะ